同学们你好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเรียนวิชาภาษาจีนจงเหวินเคอกับเหล่าซือจินหรือ金老师นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาทำแบบฝึกหัดกันต่อเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเรามาอ่านบทเรียนพร้อมกันก่อนนะคะ เรามาดูบทที่ 11 กันของเรากันเลย บทที่ 11 เขาบอกว่า第11课บทที่ 11认方向รู้จักทิศทาง เรามาเริ่มกันที่ประโยคแรก早上起来面向太阳ตื่นขึ้นมาตอนเช้า หันหน้าไปยังพระอาทิตย์前面是东后面是西ด้านหน้าคือทิศตะวันออก ด้านหลังคือทิศตะวันตก左面是北右面是南ด้านซ้ายคือทิศเหนือ ด้านขวาคือทิศใต้东南西北四个方向ออกใต้ตกเหนือ คือสี่ทิศทาง อันนี้ก็คือบทความในหนังสือนะ ต่อมาเรามาดูคำศัพท์ เรามาทบทวนคำศัพท์หน้าที่ 64 คำที่ 1认รู้จัก 方ทิศ向ไปยัง 面ด้าน太阳พระอาทิตย์ ตรง ตะวันออก 西ตะวันตก 北เหนือ 南ใต้ เรามาดู词语คำที่ 1方向ทิศทาง早上ตอนเช้า太阳พระอาทิตย์前面ด้านหน้า后面ด้านหลัง左面ด้านซ้าย右面ด้านขวา โอเค เรามาดูจี้จือคือประโยคของเราที่เขาเน้นในบทนี้นะคะ เขาให้ประโยคที่ว่า前面是东后面是西ด้านหน้าคือทิศตะวันออก ด้านหลังคือทิศตะวันตกนั่นเอง โอเค เรามาดูแบบฝึกหัดของเรากัน ในหนังสือเลี่ยนสี A เล่มสีเหลืองนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบมาแล้วเปิดไปหน้าที่ 68 หน้าที่ 68 ก็คือบทที่ 11 เรื่องฟางเซี่ยง ข้อที่ 1 เหมือนเดิม คัดลายมือให้สวยงาม เอาให้ถูกต้องนะคะ คำที่ 1 เรื่อน รู้จัก คำที่ 2 ฟาง ทิศทาง คำที่ 3 เซี่ยง ไปยัง คำที่ 4 เมี่ยน ด้าน คำที่ 5 ไท่ คำที่ 6 หยาง ไท่หยาง แปลว่าพระอาทิตย์ เขียนให้สวยงามนะคะ ต่อมา ข้อที่ 2 ชูปี่หัวเถียนคง เหมือนเดิมเลย เขาให้เรานับขีดตัวอักษรจีนที่เขาให้มา ขีดตัวอักษรจีนที่เขาให้มา แล้วเติมคำตอบลงไปในช่องว่าง ข้อที่ 1 ขยายหน่อย ข้อที่ 1 เขาถามว่า ไอ้คำว่าเรื่อน一共有จุดจุดจุดหัว一共有แปลว่ามีทั้งหมด หัวแปลว่าขีด เราลองมานับพร้อมกัน เราซื้อทำให้ดู 1 ข้อเนาะ คำว่าเรื่อนเนาะ มีกี่ขีด 1 一二三四 มีทั้งหมด四หัวใช่ไหม ก็คือ4ขีด เราก็ใส่四ลงไป ต่อมาเขาถามอีกว่า จัวเมี่ยนชื่อจุดแล้วด้านซ้ายของคำว่าเรื่อนเนี่ยคือตัวไหน จัวแปลว่าซ้าย จัวเมี่ยนคือด้านซ้าย คือเส้นไหน คือเส้นนี้ใช่ไหม นี่ แล้วก็เอาเติมลงไปเลย และประโยคถัดมาเขาถามว่า右面是จุดๆแล้วประโยคที่อยู่ทางด้านขวาล่ะ คือเส้นไหน โย่คือ ด้าน ขวา ก็คือตัวนี้ใช่ไหม ตัวที่เหลือใช่ไหม ตัวนี้ เราก็เอามาใส่ แบบนี้ อันนี้ถ้าใครไม่รู้อ่ะ เด็กๆก็เปิดหนังสือเรียนดูได้นะ ในหน้าที่ประมาณ 65 66 เนาะ ที่เราเคย ฝึกเขียนลำดับขีดของบทที่ 11 อะเนาะ ต่อมา อันนี้ทำเองคำว่าฟาง อีก้งโยจุดๆๆหัว อีก้งก็คือมีทั้งหมดกี่ขีด คำว่าฟางเนี่ยมีกี่ขีด แล้วเขาก็ถามว่า ตี้ ซานหัวชื่อจุดๆตี้ซานหัวชื่อจุดๆตี้ซาน ซานตัวนี้คือเลข 3 แล้วลำดับขีดที่ 3อ่ะ คือเส้นไหน ก็ลองดูคำว่าฟางคือเส้นไหน เรามาดูพร้อมกัน คำว่าฟางเนาะ 1 2 3 4 คือเส้นไหน คือเส้นนี้ใช่ไหม แล้วก็เอามาเติม แบบนี้ อีก้องโยเด็กไปนับเองนะ ต่อมาหน้า 69หน้า 69 ข้อที่ 3 เขาถามว่าคำว่าเซี่ยง อีก้งโยจุดๆๆหัว อีก้งโยคือมีทั้งหมดกี่ขีด ตี้อู่หัวชื่อจุดๆตี้อู่ อู่คือเลข 5 ลำดับขีดที่ 5 เราซื้อเขียนกำกับไว้ให้ ลำดับขีดที่ 5 คือเส้นไหนของคำว่าเซี่ยง โอเคนะ ต่อมาข้อที่ 4 คำว่าหยางเต๋อจั่วเมี่ยนชื่อจุดๆด้าน ซ้ายของคำว่าหยางเนี่ย ส่วนประกอบของมันคือตัวไหน คือตัว นี้ใช่ไหม เด็กๆก็มาเติมลงตรงนี้เลย อันนี้คือด้านซ้าย ต่อมา右面是จุดๆ右面คือด้านขวา เด็กๆก็ดูซิว่า ด้านซ้ายคือตัวไหนเราซื้อเฉลยไปแล้วและตัวที่เหลือก็คือตัวที่อยู่ทางด้านขวา แล้วเขาก็ถามอีกว่า第二画是จุด แล้วลำดับขีดที่2ของคำว่าหยางเนี่ย คือเส้นไหนเอามาเขียนเนาะ โอเคมาต่อมาข้อที่3เขาให้ตูอีตูให้เด็กๆฝึกอ่านมาอ่านพร้อมกัน1 2 3认方向四个方向东方西方南方北方前面后面左面右面上面下面前面和后面左面和右面上面和下面โอเค อีกข้อหนึ่งของเราข้อสุดท้าย ข้อที่4ข้อที่4เขาให้เราเติมคำตอบลงไปให้สมบูรณ์คำตรงข้ามนั่นเอง ข้อที่1ตรงนี้คือเป่ยเป่ยคือทิศเหนือตรงข้ามกับทิศเหนือคือทิศ ตรงนี้คือทิศ ใต้ ทิศใต้ภาษาจีนคือคำว่า หนาน เราก็เขียนคำว่าหนานลงไปในช่องข้างล่างเลย ต่อมา เริ่มทางด้านนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกภาษาจีนคือคำว่า ตรงใช่ไหม ตรงแปลว่าทิศตะวันออกเราก็เอามาเติมตรงด้าน ขวามือของเราอันนี้คือคำว่าตรง ตรงข้ามกับทิศตะวันออกคือทิศตะวัน ตกก็คือคำว่า ซีใช่ไหมเอามาเขียนคำว่าซี ต่อมาข้อที่2เขามีคำว่าอะไรมาให้โย่ใช่ไหมเขามีคำว่าโย่มาให้ตรงข้ามโย่โย่แปลว่าขวาและตรงข้ามด้านขวาคือด้านซ้ายก็คือคำว่าจั่วใช่ไหมเขียนลงไปต่อมาข้อที่3อันนี้ทำเองดีกว่าเขาให้คำว่าช่างที่แปลว่าบนตัวนี้คือคำว่าช่างที่แปลว่าบนเห็นธงตรงนี้ไหมมันอยู่ด้านไหนอันนี้มันอยู่ด้านบนแต่อันนี้มันอยู่ด้านล่างตรงข้ามกับบนคือคำว่าล่างตรงข้ามกับบนคือคำว่าล่างแล้วคำว่าช่างจะตรงข้ามกับคำว่าเสียเสียเขียนยังไงลองไปดู x I A ว่าเสียแปลว่าล่างลองไปดูนะว่าเขียนยังไงต่อมาข้อที่4ข้อสุดท้ายเขาให้คำว่าโฮมาโฮตัวนี้แปลว่าหลังตรงข้ามกับหลังก็คือข้างหน้าใช่ไหมหน้าก็คือคำว่าเฉียนห้าเฉียนลองไปดูซิเฉียนแปลว่าหน้าเนี่ยเขียนตัวจีนเขียนยังไงซื้อเขียนพินอินให้เฉียนแปลว่าหน้าหรือด้านหน้านั่นเองทำเอง2ข้อเนาะคำว่าล่างคือคำว่าเสียกับคำว่าเฉียนที่แปลว่าหน้าเนาะไปดูว่าเขียนยังไงต่อมาข้อที่5นะคะข้อที่5ข้อที่6อันนี้เราไม่ทำนะคะหน้านี้ไม่ทำเลยโอเคนะคะเมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะให้ผู้ปกครองถ่ายรูปการบ้านเขียนชื่อชั้นและเลขที่ส่งลงในอัลบั้มวิชาภาษาจีนนะคะและสำหรับวันนี้เราซื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนบ๊ายบายค่ะเด็กๆ